เดี๋ยวมันติดแก้วกันมาวางไหน
ฮะ
สองเฮ้าเหล่านะโอ้ย
สองเฮ้าเหล่าน้ำ
เดี๋ยวจังสิลงไปยกทั้งไต
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคียงจะวางสั้น
เห็นยัง
เธอกินแก้วเธอ
ฮะ
ฉันกินแก้วฉัน
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เออ
เมาเราจะซี่อยากเป็นกะหรี่คือเก่าเด้
โอ้ยอย่าว่าเป็นกะลีต่ออ้วนปานนี่
เอากะหรี่คุ้ยเนาะอีห้าบูจักบอก
ขอบคุณพี่สาวพี่ชายนะครับเอาแก้วไปขึ้นทั้งไตก็ได้เด้อตอนนี้ก็โอ้ยมวนหลายดีใจหลายครับพี่น้องมาหลายยินดีต้อนรับแฟนคลับทุกชมรมนะครับให้กำลังแรงใจทีมงานอีสานลำซิ่งแล้วก็ทีมงานพี่ปานเทพด้วยเมื่อนี้ก็มาให้กำลังแรงใจน้องๆคือเก่าหลายผู้หลายคนหมอลำกับมาตะไก่แต่ว่าเมื่อนี้หมอลำมาไว้หมอลำกับแต่งโตอยู่เพราะกันนะครับที่เอาขอเสียงแฟนคลับปฐมบันเทิงศิลป์แน่เร็ว
ขันมา ขันมากับให้มาพ่อประมาณแน่อย่าพากันมาหลายหลาย
แมนแล้ว
มาหลายจะว่าแง่กันแอร์สิบสองโตจะว่าฮอนเบิร์ด
วันนี้เป็นวันเกิดของน้องชายนะครับ
น้องชาย
นัจนัยนะครับผมมือนี้เป็นแฟนคลับของแอดมินของเฮานะครับน้องชายน่ารัก
แอดมินผู้ไหนเอ่ยซื้อได้บอ
บอบอก
สุริยาผ้าเพิ่นบอก
มือนี้นี่เอ้ยมือนี้ไอมาซ้อมเพลงให้บักลาแล้วแต่ว่าไอร้องบ่ได้ยี่เหลือเสียงบ่ได้เขา
คือซ้อมแล้ว
ซ้อมแล้วแต่ว่าบ่ได้กล้าร้อง
สุขสันต์วันเออสุขสันต์วันเกิดน้องบิ๊กขอบคุณบอสด้วยนะคะบอสอูดด้วยนะคะ
แล้วก็วันนี้ครับสุขสันต์วันเกิดพี่โหน่งด้วยนะครับ พี่โหน่งของเรานะครับโต๊ะห้าสิบเจ็ดด้วยหนึ่งท่าน
เอาอาจารย์ไป สุขสันต์วันเกิดคุณบิ๊กด้วยค่ะโต๊ะยี่สิบเอ็ดค่ะ
คุณบิ๊กโต๊ะยี่สิบเอ็ดครับผมเอา
คุณบิ๊กด้วยนะคะคุณเป๊กคุณเป๊กไม่ใช่คุณบิ๊กคุณเป๊กคุณเป๊ก
คุณเป๊ก Happy Happy Birthday
Happy Happy Birthday Happy Birthday to you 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 Happy Happy Birthday Happy Happy Birthday Happy Birthday to you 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 Happy Birthday to you to you เด้อดังเด้อเด้อดังเด้อเด้อดังเด้อ
เด้อเด้อดังเด้อ อ่ะ
ขออนุญาตส่งไมค์ให้แม่ก้อยหน่อยแม่ขา
ส่งไมค์นะครับวันนี้
เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยให้แม่อวยพร
ใครอยู่ใกล้ที่สุดครับขอบคุณพี่โจ้นะครับ คุณเป๊กด้วยนะครับแม่วันนี้มีคุณเป๊กแล้วก็คุณอ่าคุณพี่โหน่งด้วยคุณพี่โหน่งเอารอบรอบรอบใหม่ก็ได้ไหมหรือว่าเอารอบนี้
ค่ะวันนี้เป็นวันดีนะคะเป็นวันคล้ายวันเกิดวันหลายท่านเลยนะคะ ก็ขอให้ลูกนิกนะคะแล้วก็รวมอีกถึงลูกค้าอีกหลายๆท่านนะคะที่ได้มาร่วมอวยพรวันเกิดที่ร้านอีสานลำซิ่งนี้นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ Happy Birthday ค่ะ
Happy birthday to you เฮียเบสขา ไม่ไม่หรอ เฮียเบสว่ากลัวไหม
ครับผมเริ่มไปถึงพี่น้องสุขุสุคนนะครับมาหลังมาใหม่มาซามา
ค่ะ
มาโดดปันได้นะครับกันยังไห่กำลังแรงใจอีสานลำซิ่งขออนุญาตประชาสัมพันธ์คอนเสิร์ตด้วยนะครับประชาสัมพันธ์งานคอนเสิร์ต
คุณคิง
เมื่อนี้ทีมงานปฐมบันเทิงศิลป์มาแล้วเมื่ออื่นนะครับจัดแน่นจัดเต็มให้แน่นอนกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด นั่นก็คือพรุ่งนี้ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนพบกับทีมงานของรัตนศิลป์อินตาทยราชนะครับ นำทีมมาโดยนะครับแม่แสงอรุณบุญโญมามาอีกอันนึงมาเนี่ย
ไผ่
วันที่ยี่สิบเก้ามาอีกแล้ว
ยี่สิบเก้าผู้ไหนล่ะ
เอาระดับแม่ก้อยระดับทีมงานผู้บริหารพบกับหมอลำนำวิหกนำโดยหัวหน้านกพงศกรนะครับผม
สุดยอดยี่หลีมา
แล้วก็มาอีกในวันที่ห้า วันที่ห้านะครับวันพ่อ
ไผ่มาไผ่มา
พินห่าวก็สาวโอมหมอลำออนไลน์นะครับ
แบบฉบับเต็มวง
แมนล่ะครับแล้วก็
ไม่พอค่ะคุณคิงขา
สิบสี่ธันวานะครับ
ผู้ไหนมาผู้ไหนมา
หมอลำหนุ่มเสียงสุดสแนนมนแคนแก่นคูน มีอีกมานี่
ผู้ไหนล่ะ
วันที่สามสิบสองธันวา
สามสิบสองจะถึงพ่อมี่
เชอรี่สีหนองคายครับ
บ่มีสามสิบสองนี่แหละคุณต้องย่อมตัวของคุณคิง
ครับ
ล้านเฮ้าเถ่าแก่รวยจ้างผู้ใดมากก็ได้